5 วิธีต้องจดสิ่งที่ควรทำถ้าอยากคบกับแฟนให้นาน มีแฟนทั้งที่ใครๆก็ต้องอยากคบให้นาน ไม่อยากเลิกราและเรียนรู้กับคนใหม่อยู่บ่อยๆ แล้วเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องวิธีเหล่านี้ที่ช่วยประคองความรักให้ยาวนานกับ5วิธีที่ต้องจดไว้ในใจเลยรับรองว่าคบกันถึงต้องแต่งงานกันเลยทีเดียว 1. เติมสีสันช่วยชีวิตเซอร์ไพรส์ให้แฟนเพื่อให้หัวใจรู้สึกกระชุ่มกระชวยลองหาอะไรที่เซอร์ไพรส์ชนิดที่เขานึกไม่ถึงมาลองทำดูสิเอาจริงๆว่าบางทีก็ไม่ต้องเล่นใหญ่ต้องซื้อของแพงหรือเปย์ด้วยวัตถุแค่ลองกอดตอนเผลอหรือทำข้าวสุดพิเศษให้กินแอบหอมแก้มแบบไม่ทันตั้งตัวแค่นี้ก็ได้ความรักที่สีสันมากขึ้นได้แล้ว 2. อย่าทำตัวเป็นนักสืบสวนถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนสาวยืนยาวจะต้องไว้ใจซึ่งกันและกันไม่ทำตัวเป็นเหมือนกับนักสืบที่คอยตามจับผิดอยู่ตลอดเวลาให้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวของเขาไว้ด้วยและไม่ค่อยซักไซ้จนน่ารำคาญอาจถามบ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าถี่เกินไปบอกเลยว่าทำให้อีกฝ่ายอึดอัดจนไม่อยากอยู่กับคุณเพราะคิดว่าคุณไม่เชื่อใจและอยู่ด้วยกันไปทำไมนั่นเอง 3. หัดชื่นชมกันและกันการชื่นชมอีกฝ่ายด้วยคำหวานๆไม่ว่าจะด้วยกัน2ต่อ2หรือต่อหน้าคนอื่นการชื่นชมทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามีค่าโดยเฉพาะคำพูดที่ออกมาจากปากของคนรักที่ทำให้รู้สึกใจฟูและมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้นถึงแม้จะเป็นสิ่งเพียงเล็กน้อยการชมการขอบคุณเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น 4. ทำตัวให้เป็นคนอารมณ์ดีเป็นเรื่องที่เราอยากอยู่กับคนที่อารมณ์ดีแฟนของคุณก็เหมือนกับคนที่เขาอยากใช้เวลาผ่อนคลายอยู่ด้วยกันกับคนที่อยู่ด้วยและสบายใจดังนั้นเป็นคนอารมณ์ดีมองโลกในแง่บวกพยายามเป็นคน toxic อย่าพยายามเป็นคน toxic อย่าเอาแต่บ่นหรือพูดแต่เรื่องที่ชวนหดหู่ตลอดเวลาการเป็นคนอารมณ์ดีจะช่วยพลังเพื่อกันและกันแถมยังมีผลต่อสุขภาพจิตของตัวเองด้วย 5. หากิจกรรมทำด้วยกันกิจกรรมยามว่างไม่ต้องเสียเงินมากมายในวันหยุดที่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันพยายามวางมือถือลองทำกับข้าวด้วยกันนั่งดูหนังหรือออกไปหาอะไรกินข้างนอกบ้างแค่นี้ก็ทำให้คู่ของคุณมีชีวิตชีวาได้ไม่ยากท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจและพยายามหาสิ่งเหล่านี้ให้คนให้ครบอย่างสม่ำเสมอไม่อย่าละเลยความรักความใจใส่ระหว่างกันสิ่งเหล่านี้อาจช่วยให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้ายืนยาวในแบบต่างคนต่างมีความสุขอย่างแน่นอน